ชีวิตคนเฮา มีค่าถ่านห้ากระสอบ กับยางสองเส้น แล้วเฮาก็ไปเผาเหีย
แน่นอนครับผมแต่แต่
เออ เออ คนตายหรอก
และนี่เหรอ ใกล้แล้วเหรอ
ไอ้หยัง
ก็ว่าเฮ้ยเพิ่งใกล้แต่แล้วนี่ละใกล้แล้วยัง สวัสดีครับลุงชัย
สวัสดีครับ
ลุงชัยผอมไปนะมาเดี๋ยวนี้นะ
ครับผม
ผมเลยเอานม มาเติมพลังให้ลุงชัยเนาะ
ครับ
มันใจอย่างอะกินนมนักๆเพื่อเขี้ยวมันจะได้งอกไหมเห็นหลายๆซี่
ครับ มันจะหมองอกละครับ
ฮะมางอกแล้วเหรอ
หมองอกแล้ว
ใจเฮียเฮาแบบฟันน้ำนมมันจะได้รุดไปอะค่ะ
เออหมอมี
<laughs> แล้วเอามาฮื้อนี่นะ ฮื้อกินฮื้อเสี่ยงวันเดียวนะ
ใครไปกินหมด
โอ้ก็เอามาฮื้อนี่แล้วฮื้อกินฮื้อเสี่ยง
โอ
กิน้กินซองหน้าฮื้อเสี่ยงเลย
โอ้มาได้
<laughs> จะได้ว่าได้
ก้ากล่องเดียวก็เปลือแล้ว
อันนี้มันมีประโยชน์คือ
โอ้ผมมาเถียง
เอาประโยชน์มาฮื้อนั่นนะ
อืม
แล้วฮื้อกินฮื้อเสี่ยงวันเดียวฮื้อเสี่ยงหมดเนี่ย
มาหมดครับ
มันจะได้มีประโยชน์นักๆ
แล้วมามาหมดหรอก
เอ๊ะ
อืม
แต่
แต่
ก็อันเดียวเนี่ยถ้าเขากินเนี่ยมันจะอย่างเรียกของเรียกคือฟันน้ำนมเขาจะได้หลุดออกแล้วฟันแต้เขาจะได้งอกขึ้นมา
ไหนอันเนี้ยฟันน้ำนมไง
เอออันเนี้ย เออฟันน้ำนม
เอ อ อู้ไปเลย
<laughs> ฝากไว้เลยครับผมใครที่จะมาหาลุงชัยครับ
ครับ
มาหาแกได้ที่ไหนที่ไหน
ซุ้มไก่ไอเสมครับ
จุ้มไก่ไอ้เสมหน้า
หน้าวัดเวฬุวัน
วัดเวฬุวัน
ครับมาได้เลยครับ
ลุงชัยอู้คำคมเมื่อผมว่า
มันมีอ่ะ
ใช่เดี๋ยวผมจะพูดอู้ ชีวิตคนเฮามีค่าเต้ากับทานห้ากระสอบหรือยางรถสองเส้น นะ นับนะ พอกล้องอู้เลยนะ สามสองหนึ่ง เออ
เดี๋ยวก้าก็อู้กำเดียวไข่ก็ไปจำ
ชีวิตคนเฮา
ชีวิตคนเฮา
มีค่าเท่ากับทานห้ากระสอบ
มีก้า เออ
หรือว่ายางรถสองเส้น นะผมนับแล้วว่าเลยนะ หนึ่งสองสาม
ชีวิตคนเฮา มีค่าถ่านห้ากระสอบกับยางสองเส้นแล้วเฮาก็ไปเผาเหีย
แน่นอนครับผมแต่แต่
เออ เออ คนตายหรอก
และนี่เหรอ ใกล้แล้วเหรอ
ไอ้หยัง
ก็ว่าเฮ้ยเพิ่งใกล้แต่แล้วนี่ละใกล้แล้วยัง
มาใกล้
เห็นไหมก่อน
โอ้แหมมืนอยู่
<laughs> วันนี้อารมณ์ดีครับแขกดีเอ้ย
เออ
อ่ะว่าแหมกำ ป่าเหี้ยวป่าจ้าได้รู้ ติดต่อเพจป่าจ้าแดนได้ยินดีไปช่วยจำได้ก่อน
ก็ได้
ป่าเหี่ยวได้รู้ป่าเหี่ยวได้เสีย ตักเข้ามาได้ จะไปช่วย ลองว่าเหรอ
ป่าเหี้ยวที่ไหนรู้ป่าเหี้ยวที่ไหนซ่อม จะไปช่วยซ่อม
ตักเข้ามาครับฝากตัวเอง
ตักเข้ามาเลย
ป่าช้าแดนช์ยินดีไปช่วยครับลุงชัย confirm
ครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
ครับผมฝากไว้ตัวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ